อืม
หมูแน่นอน กระซิบรัก
กระซิบรัก
ต้อนรับสู่จังหวัดน่าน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 
นี่มองอะไรไม่เห็นเลย
อะไรไม่เห็นเลยถึงแล้ว
โอเคตอนนี้เราก็มาถึง
ถนนคนเดินน่าน
ถนนคนเดินน่านแล้วนะครับก็มีของกินเพียบ
ใช่
เราต้องมาจัดหนักกันที่นี่นะครับถนนคนเดินเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ
ใช่ค่ะ
อุ้ยของกินเพียบเลย
เฮ้ยไส้อั่ว
จะกินทุกอย่างไม่ได้นะ
เอาข้าวกั้นจิ้นหนึ่งค่ะก็ต้มจิ้นหนึ่งค่ะ
ก็จะไปกินอะไรตรงไหนได้เนี่ยอ๋อเขามีข้างหลังอ๋อครับผม
มี อ๋อ
นั่งฟรีเลยลูกซื้ออาหารแล้วเข้าไปนั่งฟรีเลย
อ๋อค่ะ
ครับนี่คืออะไรนะ
ขนมอั่วไม่รู้ว่าคืออะไร
สวัสดีครับตอนนี้เราก็ซื้อของกินมาเรียบร้อยนะครับนี่มีเต็มเลยนะครับ แคบหมู หมูทอด อะไรเนี่ยไส้อั่ว นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นจิ้นหมูจิ้นแบบเหมือนแหนมหมูอ่ะ
จิ้นหมู เขาก็ทำแบบเป็นที่ให้นั่งกินเนาะเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ มีดนตรีสดด้วยนะ
ฝัน นั้นยังมี
ครับตอนนี้เราก็กำลังจะเดินกลับแล้วนะครับเพราะว่าเรากินอิ่มแล้วแล้วก็ตลาดวายนะครับเขาเก็บแล้วนะ
ค่ะ
3 ทุ่มพอดีครับ
ชิลๆ slow life จริงๆค่ะน่านชอบมากๆ
ใช่ แล้วก็ไอ้ตรงที่เขาแบบให้กินข้าวอย่างเงี้ยก็คนก็รักษาความสะอาดกันดีมากเลยเนาะ
อือหือ อ๋อซึ่งชื่นชมมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะกลับไปรีสอร์ทแล้วนะครับ
กินอิ่มก็ขอตัวไปนอนก่อน
ใช่ครับเที่ยงหน่อย โอ้ นุ่มใช้ได้เนี่ยนี่รีสอร์ทอะไรนะ
อภิรตา รีสอร์ท
พิรตารีสอร์ท สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่น่านอย่างเป็นทางการวันนี้เป็นวันแรกนะครับเพราะว่าเมื่อวานเราเดินทางเนาะก็วันนี้โปรแกรมเราจัดเต็มนะครับอยากให้คุณแอนบอกดีกว่าว่าเราจะไปไหนบ้าง
ผ่าน อันดับแรกเลยตอนนี้หิวแล้วนะคะก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนว่าจะไปดูเส้นในเมืองนะคะร้านดังก็คือร้านวันดาข้าวแกงแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปในเมืองวัดภูมินทร์เนาะ
ที่ต้องไปนะที่เราไปเมื่อคืนแต่ว่าต้องไปเห็นตอนกลางวันนะครับเพราะว่ามีไฮไลท์
ที่ต้องไป ใช่ มีไฮไลท์กระซิบรัก
ใช่ไหม กระซิบรัก
กระซิบรักบรรลือโลกนะคะปู่ม่านย่าม่านเราไม่เคยมาเนาะทายว่าจะไปไหว้พระธาตุ
อ่า
ช่อแฮ
แช่แห้ง
ใช่ <laughs> ช่วงนี้หยุดแพร่เพราะว่าเราเกิดปีเถาะพอดีก็แบบจะได้ไปไหว้ขอพรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเราจะไปไหนกันต่อ
เออ ใช่ จัดเต็มมากโปรแกรมเยอะนะครับหวังว่าจะเก็บหมดนะครับ
อืม
ร้านวันดาข้าวแกงนะครับ นี่คือสลับ ตอนนี้เราก็อยู่ ที่ใจกลางเมืองนะครับที่เรามาเมื่อวานเนาะ
ค่ะ อืม
อยู่ที่แถวๆวัดภูมินทร์ครับแล้วก็มี
ใช่ค่ะ
วัดอื่นๆรอบๆนะครับ
รอบๆด้วยเดี๋ยว
เป็นเมืองเก่า
ก็มันก็เดินถึงกันได้หมดเนาะจริงๆแล้วอ่ะแล้วก็ช่วงเช้าอากาศก็ค่อนข้างดีนะคะก็คือสามารถเดินได้
ใช่ อืม
ตรงรูปม่านย่าม่านนะคะคือ นักท่องเที่ยวเขาก็จะมี ถ่ายรูปรอคิวเยอะมากเหมือนถ่ายรูปกับ backdrop อะไรเงี้ยเราก็เลยได้แค่
เราเลยไม่ได้ถ่ายครับ
ไม่ได้ถ่ายแต่เราก็ซูมๆเอา
ไปดุมด้อมมองๆนะครับวัดภูมินทร์เนี่ยประวัติเป็นไงมาไงครับ
เป็นไงมาไง
ให้ไกด์อธิบายครับ
เจ้า <laughs> วัดเนี้ยแต่ก่อนชื่อเดิมเลยอ่ะชื่อวัดพรหมินทร์เพราะว่าเป็นชื่อของแบบเจ้าเมืองที่สร้างวัดเนี้ยค่ะ
<laughs> อืม
ในสมัยนั้นแต่ว่าหลังๆก็คือเพี้ยนไปกลายเป็นวัดภูมินทร์มาจนถึงทุกวันนี้นะคะแล้วก็ภาพวาดฝาผนังอะไรเงี้ยค่ะเขาจะเขียนเหมือนกับ เป็นเรื่องราวของแบบชาวบ้านวิถีชีวิตของคนในยุคนั้นภาพวาดของปู่ม่านย่าม่านเนาะที่เป็นแบบว่ากระซิบกัน
ใช่ครับเขากระซิบว่าอะไรกัน
เขาน่าจะบอกหวยแหละงวดเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวเราเดินดูรอบๆนะเพราะว่าใกล้ๆวัดภูมินทร์เนี่ยก็มีอีกหลายๆวัดนะครับที่สวยงามนะครับ
เอ้าใครเดินผ่าน
<laughs> มองสอง โอเคตอนนี้เราข้ามถนนมาเราอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
วัดช้างค้ำวรวิหารค่ะถัดจากวัดภูมินทร์มาคนละแยกแค่นี้เองสวยเหมือนกันเลยเนาะสวยอะดูสิ
วัด อ๋อ นี้เราก็อยู่ที่พระธาตุแช่แห้งแล้วถ้าแช่แห้งก็จะ ขับรถออกมานอกตัวเมืองหน่อยนะครับออกจากตรงวัดภูมินทร์ประมาณ5 นาที10 นาทีนี่แหละเราก็ถึงเนาะมันก็จะเป็นเนินนิดนึงนะ
มาถึงแล้วก็แจ็คพอตมา <laughs> มีโครง
อ๋อกำลังปรับปรุงนะครับบูรณะ
บูรณะ นี่ไงพญาการเมืองคือคนที่สร้างวัดนี้ก็คือพระธาตุแช่แห้งอ่ะเขาสร้างมาแบบเกือบ กว่า600ปีแล้วนะเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของเมืองน่านนะคะสร้างขึ้นมาเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่เขาได้มาจากสุโขทัยเมื่อเนี่ย600ปีที่ผ่านมาซึ่งเนี่ย
อืม อืม
พญาการเมืองนี่แหละเป็นคนที่แบบว่าเหมือนแบบสร้างขึ้นในช่วงเวลานั้นนะคะ
ข้อมูลแน่นมากครับ
เพิ่งเปิด
เป็นทัวร์ไกด์ครับผม
Google เมื่อกี้ มีต่างหูด้วยอ่ะ พักเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับตอนนี้
ตอนนี้ ทำไมคะ
รู้ครับ หิวครับ
<laughs> หิวอีกแล้วค่ะเดี๋ยวจะพาเด็กน้อยตัวใหญ่นะคะไปกินข้าวก่อนเราจะ
อืม ไม่กินเลยนะ
กินเหมือนกันฉันก็หิวเดี๋ยวจะไปหาร้านอาหารใกล้ๆวัดพระธาตุแช่แห้งนะคะทานกันกินข้าวกันเลยค่ะ
อืม เฮ้เรามาถึงร้านอาหารแล้วนะครับ
เฮือนเจ้านางค่ะ
จะอยู่ติดริมน้ำน่านเลยนะครับที่เราก็สั่งอาหารมาแล้วนะครับเป็นออเดอร์
ออเดิร์ ฟ
ออเดิร์ฟ
เมือง
ออเดิร์ฟเมืองเหนือเฮ้ยมีหลายอย่างเลยนะครับมีอะไรบ้างเนี่ยชุดนี้
<laughs> เขาจะมีเป็นแคบหมูแน่นอนพริกหนุ่มพริกอ่องแกงฮังเลก็อันเนี้ยฉันไม่แน่ใจฉันว่าน่าจะเป็นลาบที่ฉันว่าจะสั่งนั่นแหละ
อ๋อลาบคั่วอย่างเงี้ยนะ
ลาบหมูคั่วชิมแล้วนิดๆรสชาติก็โอเคค่ะ แต่ว่าน้ำพริกหนุ่มอาจจะเผ็ดนิดนึงใครกินเผ็ดไม่ได้ก็อาจจะต้องบอกเขานะแต่ไม่รู้เขาแบบทำสำเร็จไปหรือเปล่านะคะ
อืม โอเคเมนูแรก
นี่จะเป็นลาบหมูคั่วนะคะ ก็คือจะมีกระเทียมเจียวโรยมาด้วย
เป็นไงบ้าง
เผ็ด <chuckles> แต่ว่าก็คือแซ่บอะแต่ถ้าใครกินเผ็ดไม่ได้อะอาจจะกินเมนูนี้ไม่ได้นะคะก็จะเป็นนี่ของฝากใครมาก็ต้องฝาก
ใครมาเมืองเหนือต้องซื้อไปฝากคนกรุงเทพนะครับ
ก็ พริกหนุ่ม
พริกหนุ่ม ก็อันนี้
น้ำพริกอ่อง แพไก่บ้านนะคะทุกคนนี่
หุยหน้าตาแบบ แปลกนะแต่ก็น่าจะแซ่บอยู่
อ๋อจริงๆก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะคะอยากลองว่าจะเป็นยังไงมันก็จะเป็นฟีลประมาณนี้นะคะมีเรื่องกินเนี่ยถนัดมาก
<laughs> เหมือนจะร้องไห้
<chuckles> มันเผ็ดอะ
<laughs>
มันเผ็ดแล้วแบบดอกแคมันจะขมๆนิดนึงค่ะอย่างที่น้องเขาบอกอะตอนแรกว่ามันจะมีรสขมรสเปรี้ยวนะอะไรเงี้ย
อืม
เนื่องจากว่าดอกแคอะ มันมีความขมอยู่แล้วในตัวของมันนะคะก็ถ้าใครที่ทานขมได้ก็คือจะสั่งเมนูนี้ได้นะแต่ถ้าใครไม่กินขมอะก็คืออย่าสั่งเลยเพราะว่ามันจะกินไม่ได้
กินข้าวกลางวันเสร็จแล้วนะครับจริงๆมันเหมือนข้าวเย็นหรือว่าตอนนี้กี่โมง จะ4 โมงแล้วครับเพิ่งกินเสร็จ
ใช่ค่ะกินเสร็จแล้วตอนนี้ก็เริ่มง่วง
แล้วเราจะเดินทางไปปัวแล้วนะครับก็ไปตัวเมืองน่านแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปต่อที่อื่นนะครับที่ไม่ใช่ตัวเมืองน่านแล้วนะครับเจอกันที่ปัวครับ
เจอ กันที่ปัวค่ะ
บ่ายร้อนค่ะหนูบ่ายร้อนมาก
อ๋อใช่ค่ะร้อนมาก
ร้อนมากมากเลย
<laughs>
<chuckles> หนูว่าจะไปสัก3 วัดหนูท้อมากหนูไปแค่ 2 วัดพอ
วัด นั่นแหละมันร้อนมากเลยอ่ะแต่หนูวัดที่พลาดไม่ได้คือวัดภูมินทร์ไป
ใช่
ใช่ใช่
กระซิบรักไปกระซิบรักพวกยัง
โอ้กระซิบไม่ไหวเลยค่ะคุณป้า
มีคนถ่ายรูปเยอะมากเลย
อ๋อ หนูก็กระซิบคนนั้นคนนี้มั่งก็ได้เพราะว่าผมมาเสาร์นี้นะหนูไม่ได้เข้าเลยแหละ
<laughs>
หนูก็
อืมอืม
คนเยอะมาก
ครับขนาดวันนี้ยังเยอะเลยนะครับป้า
วันจันทร์ยังเยอะเลยค่ะ
ใช่
นี่เป็นห้องน้ำครับ ตอนนี้เราก็เช็คอินอยู่ที่
บ้านสุขใจอำเภอปัวค่ะ
ครับ เป็นเกสต์เฮาส์มีอยู่2ห้องนะครับแต่ว่าสวยมากเลยชั้น3เองนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ถือว่าแบบได้ห้องใหญ่แล้วก็ private มากนะครับ
มีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะคุณป้าเจ้าของบ้านเขาจะทำให้เราทานเลย
ใช่ ก็จะมีอาหารพื้นบ้านนะครับแล้วก็ข้าวต้มที่มีให้เลือกเนาะก็
เราเลือกอะไร
เราเลือกข้าวต้ม
<laughs>
เพราะกินอาหารพื้นบ้านมาเยอะแล้วนะน้ำพริกใช่ว่าแคบหมูอะไรอย่างงี้กินเยอะแล้วนะครับเปลี่ยนบ้าง
น้ำพริกอ่องอะไรเงี้ย กินแบบ 2-3 มื้อละลิ้นชาแล้วตอนนี้
<laughs> ใครที่ชอบแบบเงียบๆนะครับแนะนำที่นี่เลย
ส้มค่ะจากหนึ่งกระจาก มีที่ไหนให้เยอะขนาดนี้
นี่ ไงบ้างครับสำหรับน่าน1คืนจนถึงตอนนี้
ดีค่ะ ดีมาก slow life แต่เราอะไม่ slow เพราะเรามีหลายที่ให้ไป
ใช่กลัวเก็บไม่หมดเนาะ
อากาศดีมากอะ
ป้าเจ้าของบ้านก็บอกว่าปกติตอนนี้ก็หนาวแล้วทำไมปีนี้ยังไม่หนาวก็ไม่รู้เตรียมเสื้อหนาวมาคนละ 2-3 ตัวนะครับยังหนาเลย
ยังไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่แน่นอนครับสำหรับวันแรกที่เดินทางเราก็ขับรถประมาณ10ชั่วโมงเนาะออก9โมงถึง ทุ่มหนึ่งโดยประมาณนะถ้าใครจะขับรถก็เตรียมพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะนานแต่ว่าถนนดีนะพรุ่งนี้เราจะไปต่อนะครับที่บ่อเกลือนะครับแล้วก็มุ่งหน้าสู่สปันนะครับเจอกันครับ